เดี๋ยวยำ เดี๋ยวยำ
ยำ
ยำหน่อส้ม
ที่ต้มหน่อส้มมันทายไว้เนี่ย
เออไทยยัง
เออไม่ได้ทาย
เออเอาตาม
ไม่ได้ทายสักอย่างอะ
เป็นว่าเปิ้น ใส่พริกแห้งกะ
คุณปักให้ ก็เหมือนเขาตัก
อ๋อตำอีเดี๋ยวเราไปพัดกับจิ้นหมูอี
อืม เนี่ยคนเดียวแซ่บจัดไป
แต่กินคนเดียวอี
บ่ เนี่ยคนเดียวมันหัวกินตัวไหนกัน
ทำเองกินเอง
ทำเอง
อร่อยง่ายๆที่บ้านเอ็นอะไร
อ่า
เวลาเราพัดนี่เราใส่หอมนักกับหอมน้อยนี่มีส่วนเนาะ
นี่ก็ใส่เยอะๆกับความหอมอ่ะ
โอ้ บ้านพี่ใส่แบบเยอะให้
เออจอผักกาดก็ให้กับเพราะว่า ใส่เยอะๆจะได้หอม นะครับ
ไปซื้อ ยำกันบ่คั่วหนอกัน
ยำ
ยำลงกระทะ
ยำ ยำซุปคั่ว แต่บ้านแม่ผมเขาจะแต่เขาจะยำกินที่ได้นะบอกใส่ส้มนะ
เอาละที่ไอ้
แล้วแต่เขามัก
หมูนี่ไปรวนนี่
บอคือบดใส่หมูเลยอ่ะ ยำใส่
อ๋อกินจะอี้เลย
กินที่เลย
เนี่ยนะใส่ยังนะ
ปลาร้า
ว้าวใส่ปลาร้าไหม สูตรนี่ใส่ปลาร้าอี
ใส่ครับ
ที่มันขายให้มันใส่เหรอ
ใส่
อ๋อสูตรเชฟจอมเอง
บ้านแม่ บ้านผมเขาใส่ปลาห้างมาแล้ว
ทุกเมนู ทุกเมนูใส่ปลาร้า
ปลาร้า
ฮะ ไว้ละ แซ่บนัว แซ่บนัว เอาหมูไว้รวยอะ ใส่ผักลงไปเลยอะ
ใส่เลย
ไอ้เฮาก็ตึงได้กิ๋นแล้วเนาะ
อ๋อ ซอยใหญ่
เออ
เอา เป็นยัง เป็นยัง
แบ่งๆ เขา
บ่แบ่ง บ่แบ่ง มันจะกิ๋นแต่กิ๋นข้าวแล้ว
ก็แบ่งมันมาแรงอะ
เออ
เอา เอาหน้า
ไปถ้วยมาใหม่ไป
เออ เจ๊ เจ๊ ผัดเลย ผัดเลย บ่ต้องแบ่ง ใส่เอาก่ะ
ลืมไป นี่แหละ
เออ ตรงนี้นี่
อันละขีดถ้าอย่าจับเลยเนาะ ว่านหางจระเข้
อีกา
ตรงกล้องเนี่ย ได้ละ
เออ ปิด ได้ละ